สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการตอบโต้ของฝั่งนรก ในเมื่อคนมันนรกนรกวิธีการตอบโต้สวรรค์ของมันก็เป็นแต่เรื่องนรกนรกจบกระเปกไปดูกันค่ะว่าพวกนี้มันชั่วช้ายังไง
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู
มือถือใคร
ไม่ใช่สมอน
ให้ เฟื่องฟูสมปรารถนา
โอ้ สุดยอดเลย
จะตั้งไว้
พอใจ
สร้างเพลง
ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
ตั้งไว้ก่อนก็ได้
ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ทำไมไม่มีใครเปลี่ยนเพลงให้หนู
อ๋อ เพลง
ตอนนี้ ต้องรีเพลย์ก่อนนะครับเปลี่ยนเพลงก่อนครับ อีหยังอีเย่ โอ้ขี้เดียดเนี่ย ขี้เดียดแห้งขนาดเลย น่าจะรำเพลง
ละพ่อว่าขอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี
นี่ค่ะ น้องมุกรำเดี่ยวเมื่อเช้านี้ปรากฏว่าเหมือน ไม่รู้แกล้งกันหรืออะไรยังไงไม่มีการเปลี่ยนเพลงให้ จนเด็กต้องเลิกเลิกเลิกลากเลี้ยวหลังแล้วก็ต้องหันไปบอกเหน่งเหน่งถึงต้องไปจัดการซึ่งดิฉันว่าคือ มันสับเพร่าและเหมือนจงใจ อาจจะเป็นการตอบโต้ของฝั่งนรกที่เห็นว่าเมื่อวานนี้ฝั่งสวรรค์เขาออกไปกินข้าวอะไรกันแล้วก็ อีเถิกก็เลยไม่พอใจเพราะว่า จริงๆเนี่ย ช่วงเวลาที่เขาออกไปกินข้าวเป็นช่วงเวลาที่พวกมันจัดกิจกรรมกันแล้วก็ต้องการให้ยูทูบเบอร์ทุกคนมานั่งล้อมวงอยู่ตรงนั้นในขณะที่ฝั่งสวรรค์เขาหาทางที่จะไม่มายุ่งด้วยด้วยการที่ว่าเขาออกไปข้างนอก เขาก็เลยพากันไปกินข้าวข้างนอก อีฝั่งนรกก็เลยไม่พอใจเช้ามานี้ก็เลยเล่นงานน้องมุกด้วยการสกัดให้เห็นว่าน้องมุกเหมือนกับเงอะเงอะแงะงะอะไรทำนองนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดจากคนที่คุมเพลงในเมื่อคุณเก็บหัวคิวเขาเวลาเขาลำ คุณก็น่าจะดูแลตรงนี้ให้ดีจริงไหมคะดิฉันว่ามันเป็นความชั่วช้าและเป็นความต่ำสถุนของฝั่งอีเถิกในการตอบโต้แล้วจะบอกว่า low class มากค่ะถ้าจะตอบโต้ด้วยวิธีนี้มัน ในขณะที่ฝั่งสวรรค์เขาแยบยลกว่า แต่ฝั่งนรกทำได้แค่นี้เหรอกระจอกจริงๆเลยค่ะ เห็นยิ่งทำอย่างนี้ใส่ มุกจะยิ่งมีคนนิยมชมชอบและคนจะยิ่งเห็นใจเพราะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้มุกถ้าไม่มีใครจ้างลำเดี่ยวผ่านเมเดจะไม่ได้รับการเรียกไปลำในส่วนรวมอีกแล้วจะมีแค่ลำเดี่ยวที่คนจ้างผ่านทางเมเดเท่านั้นเอง เราเห็นได้ชัดว่าเป็นการสกัดกั้นในขณะที่คนอื่นๆได้ลำซ้ำๆแต่มุกจะไม่ได้ไปลำรวมกับคนใครเขาเลย เพราะว่าคนพวกนั้นสกัด อิจฉาริษยาเด็กคนนี้พยายามจะหาใครมาทาบมาเทียบมีการจะเอาลูกในวงในหว่างอะไรอย่างนี้มาทาบมาเทียบ ก็คงจะ ไปไม่ถึงดวงดาว ก็เลยต้องใช้วิธีสกัดแบบหน้าด้านๆอย่างนี้ มึงมาลำกูไม่เปิดเพลงให้กูไม่เปลี่ยนเพลงให้ต่อไปอาจจะมีขั้น ถึงขั้นที่ว่า กลางๆเพลงแล้วมีหยุดเงียบไปอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้ค่ะคนพวกนี้ฉันว่าไอ้เรื่องชั่วช้ามันทำมาแล้วกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้เรื่องแกล้งเด็กแค่นี้มันทำได้ไม่ยากหรอกค่ะ เราก็รอดูต่อไปว่ามุกจะผ่าน ด่านอรหันต์เรียกว่าด่านมารพวกนี้ได้ไหม อย่างนี้ต้องใช้คำที่พวกมันชอบพูดกันว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด น้องมุกถ้าอยากจะเกิดและจรัสแสงจริงๆต้องผ่านไอ้พวกนรกจกกระเปดพวกนี้ไปให้ได้ต้องอดทนแล้วฝึกฝนแล้วก็รอวันที่เหน่งตั้งพระพิฆเนศขึ้นมาเองแล้วจะได้ไม่ต้องไปอาศัยลำกับไอ้ผีงูยั่วยั่วพวกนั้นนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นพวกมันต้องอยากมาลำกับพระพิฆเนศบ้าง รอดูกันก็แล้วกันค่ะดิฉันว่ามุกผ่านได้อยู่แล้วและเหน่งสามารถจะจัดการได้ดี แต่ดอกเนี้ยที่มันทำกับมุกดอกเนี้ยเดี๋ยวรอดูว่ามดจะตบกลับอย่างไรรอดูกันค่ะ